สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับวันนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยครับน้าหนุ่ยสระบุรีครับ FC ตามตองวดครับสิให้รวยว่าสันงวดนี่ ฝันเห็นผีเล็กน้อยครับกระโดดขึ้นท้ายรถกระบะครับพี่น้อง น้าหนุ่ยนี่เพิ่นไปหาเห็ดหาหน่อไม้ครับ FC เนาะ แล้วครับผีเล็กน้อยนี่มาหลายคนครับมาหลายโตก็ได้ครับ FC ขอขึ้นรถว่าสัน รถนี่จนแล่นบ่ออกเลยมันหนักแห้ง ผีเล็กน้อยจะคนครับ
3-4 คนนะครับ
3-4 คนเนาะ
ครับผม
เหยียบคันเร่งบ่ขึ้นเลยบ่ครับ
เหยียบคันเร่งไม่ขึ้นเลย หนักหลายหนักหลาย
หนักแห้งโอ้ยหนักเล็กน้อยว่าซั่น
<chuckles> อืม
เล็กน้อยหยังคือสิหนักแท้เนาะครับ FC
อืม หนักหลาย
แต่ที่สำคัญนี่บอกเลขอีกว่าซั่นครับ3ตัว2ตัวเนาะสิเป็นตัวไหนครับหรือว่าทะเบียนรถครับมาถามกับน้าหนุ่ยกันครับ สวัสดีครับน้าหนุ่ยครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดี
น้าหนุ่ย
ครับสวัสดี
ครับ
สระบุร
ครับสวัสีดีครับ
น้าหน่ยสวัสดีค่ะ
ครับผมพุ่นมีแต่ปลาล่ะครับ FC เนาะเอ้าเว้าสู่ฟังนะครับน้าหนุ่ยเรื่องราวเป็นแนวไหนฝันแนวไหนครับ
ครับ ก็ ฝันครับ ฝันว่าไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
ครับ ฝันไปหาหน่อไม้ เอารถปิกอัพไปนี่แหละครับ
ครับ
เอารถปิกอัพไปช่วงเย็นๆนี่แหละครับ
ครับ
ช่วง 6 โมงทุ่มหนึ่งครับ
เอาไปหา6 โมงทุ่มหนึ่งเลยบ่
ใช่ ไปหา 6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยช่วงนี้
ในความฝันบ่ครับ
ในความฝัน
โอ
ฝันว่าไป้หาตอนคืนเนี่ย 6 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งเนี่ย
อืม
มันก็แปลกไปฝันหาหน่อไม้ตอนคืนนะ
ครับ
เอาไฟไปด้วยนะ ไปใต้
ไปใต้เอา
ใช่ เอาไฟไปส่องด้วยนะ
ไปส่องเอา ครับ
คือตอนกลางวันมันไม่ทำอะไรนะ ตอนกลางวันมันทำงาน
ครับ
ก็เลยไปใต้ตอนคืน
ใต้เห็ดใต้อะไรด้วยหาเห็ดด้วย
ใช่ใต้ใช่อยู่ใต้เห็ดใต้นู่นใต้นี่นะ
ครับ
ไปหาหน่อไม้ด้วย
ครับ
อ้าวขับไปขับไปนั่งรถปิกอัพไป เราก็นั่งท้ายรถเนาะท้ายรถปิกอัพ มีเด็กเด็กมันโบกมือขึ้นด้วย
ครับ
เด็ก เด็กนี่สงสัยมันไม่ใช่คนเรารู้ มันน่าจะเป็นผีนะ
ครับ
โบกมือขึ้นด้วยบอกขอไปด้วยขอไปด้วย บอกเอาจะไปทำไม เราก็บอกเนาะเราจะไปทำไม มา3-4 คนนะครับ
ครับ
มา3-4 คนบอกเด็กที่ไหนมาตอนค่ำตอนคืนเนาะ6 โมงทุ่มนึงไม่กลับบ้านกลับช่อง เรา มันก็ขอกระโดดขึ้นรถเราด้วย
ครับ
เราก็ เอ้า เราก็กระโดดขึ้นมานั่งหลัง
นี่บ่คันนี้บ่ครับน้าหนุ่ย
คันนี้ครับ คันขาวนี่ครับ
ครับคันขาวนี่ครับ
ครับ
3-4 คน
ครับ เด็กมา3-4 คน
ครับ
กระโดดขึ้นมาบนรถเต็มไปหมด รถก็วิ่งไม่ค่อยออกอะทีนี้
ครับ
วิ่งมันก็ไม่รู้เป็นไรเนาะรถมันก็วิ่งไม่ค่อยออก เอาล่ะก็บอกเอ้ยทำไงทำไงเนาะสงสัย
ทำไมมันวิ่งไม่ออกครับ
สงสัยวิ่งไม่ออกสงสัยเล่นงานโดนเล่นงานแหงเลย
ครับ
เราก็ทำไงบอกขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยเราก็พาขึ้นบนรถไป
ครับ
ก็นั่งคุยนั่งคุยกันมาบอก อยากกลับบ้าน
น้าหนุ่ยบ่เป็นคนขับหรือว่าน้าหนุ่ยนั่งซ้อนท้าย
บอกไปกันสองคนครับ
โอ้โอ้สองคนกับคนนั้นเนาะ
ไปกันสองคน
อาครับน้องคนนั้นอา
ครับ
อืมคนขับคนขับ
ครับ ไปกันสองคน
ครับผม
เราก็คนสองเราก็กระโดดมาท้ายรถ
ครับ
มานั่งคุยเด็ก เอ้าบ้านอยู่ที่ไหนเราก็ถามเนาะ
ครับ
บ้านอยู่ที่ไหน บ้านอยู่ที่ไหนเขาบอก บ้านบอกไม่มีบ้านไม่มีบ้าน อยู่ในป่าอยู่ในป่า
โอ้บ้านอยู่ในป่า
บอกบ้านอยู่ในป่า
ครับ
บอกไม่มีบ้าน มันก็อยากกลับบ้านเนาะไม่รู้บ้านอยู่ไหนมันอยากไปไหนของมันไม่รู้อยากไปเที่ยวไหน
ครับ
ทีนี้เราก็ให้มันขึ้นนั่งรถมาด้วย
ครับ
ทีนี้เราว่า พอมาถึงป่าดอกไม้เราก็ลงไปหาดอกไม้มันก็ลงเนาะมันก็ลงบอกงั้นจะกลับแล้ว
ครับ
มันจะกลับเอ้าจะกลับยังไงบอกจะกลับแล้ว
ครับ
ผมมานั่งถึงบอกเดี๋ยวบอกจะกลับแล้ว บอกจะกลับยังไงบอกเดี๋ยววิ่งกลับบอกเดี๋ยววิ่งกลับ
อืมวิ่งกลับเลย
เดี๋ยววิ่งกลับ
ครับ
แล้วก็บอกเอ้าไหนๆมาแล้ว มีบอกเลขให้หน่อย
ครับ
เราก็รู้ว่ามันผีนะ
ครับผม
เราบอกบอกเลขให้หน่อย บอกเลข มันก็ชี้มาที่ทะเบียนรถนี่
อืมทะเบียนรถเลย
ใช่มันชี้รถมาทะเบียนรถนี่
ทะเบียนรถนี่บ่
เนี่ย
อืม
น้าหนุ่ย
ใช่ผมชี้มันเลย3-4ตัวเนี่ย
โอ้
385 3852มัน3ตัว4ตัวนะ
อืม
โอ้ทะเบียนรถคันนี้เนาะ
มันบอกนี่ดูทะเบียนรถคันนี้เนี่ย หวยมันจะออก
อืม
3852
ใช่
852เนี่ยเคยออกแล้วไม่ใช่เหรอครับน้าหน่ย
ครับมันก็ออกเลยครับ
อืม
แต่ก็ไม่แน่เนาะ ไอ้ งวดก่อน5665มันสลับขึ้นไปสลับกันมาเนาะ
ครับ
มันก็ เราก็เล่นกลับกันไป
ครับ
385
อ้าว
อะไรมาเราก็กลับไป
เดี๋ยวจะพาไปดูทะเบียนรถ เด็ก3-4คน
เด็ก3-4คน
มา ชี้นิ้วใส่ทะเบียนรถ
ใช่อยู่
อืม
ชี้ใส่ทะเบียนรถดิ
ครับ
สงสัยโอ้นี่แทงเลย
อาพามาดูหน่อยน้าหน่ยพามาดูหน่อยครับ
นี่ครับ
พา FC มาดูก่อนนะครับ
เนี่ยครับ
อืม
ที่ใส่ทะเบียนรถคันนี้
นี่
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
3852เนาะครับเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับ สามตัวสี่ตัวมันชี้ใส่
โอ้ครับ
3852 852เคยออกมาแล้ว
ครับ ครับ
3-4งวดที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
จะซื้อสลับกันไปสลับกันมาครับ
ถ้าน้าหน่ยเล่นจะเล่นตัวไหนครับ
385นี่ครับ
จะเล่น385
ครับผม385
โอ้ 385
ครับ
ครับ
2ตัวก็52
ครับแล้วแต่เนี่ย5225มันเนี่ยกลับไปเล่นเอา
อ้าว แล้วแต่ FC เนาะ
ครับผม
อืมกระโดดขึ้นมาเลยบ่ครับน้าหนุ่ย
ครับกระโดดขึ้นมาเตะเนี่ย3-4คนเต็มรถกระบะ
ตัดเล่นเอา
ครับ
อืม
เราก็ตกใจหมดเนาะ
อืม น้าหนุ่ยนั่งอยู่ตรงไหนครับ
ครับเราก็มาตอนแรกก็นั่งอยู่ข้างหน้าครับตอนแรกพอมันโบกรถเราก็กระโดดมานั่งข้างหลัง
ครับ นั่งข้างหลังกับเด็กน้อย
ใช่
นั่งข้างหลังกับเด็กน้อย
ใช่เราก็โดดมากลัวมันจะตกรถตกราเนาะ
ครับ
เราก็นั่ง
อืม
กระโดดมานั่งหลัง
แต่เด็กนี่ไม่ได้บอกหวย แต่ชี้ใส่แต่ทะเบียน
มันชี้ใช่ชี้ใส่ทะเบียนรถนี่เลย
ถามว่าหวยออกตัวไหนก็ชี้ใส่ทะเบียน
ใช่
อืมครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆอีกครั้งหนึ่ง
ชี้ใส่ทะเบียนตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
3852
เอาครับ แล้วฝันยังไงต่ออีกครับน้าหนุ่ย
ก็ไม่ได้ฝันนะครับพอมันบอกอยากจะกลับมันก็วิ่งวิ่งกันกลับ
วิ่งกลับเลย
กันสามใช่สามเพราะจุดหาหน่อไม้มันหาไม่ไกลนะ
อืม ครับ
มันก็วิ่งกลับเป็น3-4คนบอกกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ครับ กลับบ้านแล้ว
<chuckles> ใช่บอกกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
เอา
ครับ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ใช่บอกกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกับน้าหนุ่ยนะครับ FC ครับขอบคุณครับน้าหนุ่ยครับ
อืมครับ
ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับให้รวย
ขอบคุณครับน้าหนุ่ย
สวัสดีครับ
เลยให้รวยให้
ขอบคุณครับ
ให้รวยให้รวยให้รวย
โชคหมานนะครับ ให้โชคหมาน
ค่ะ
ให้โชคมานให้
ครับ
ครับ
โชคมาน
เลขทะเบียนรถคันนี้นะเนาะ
อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูทางด้านนี้นะครับ
ครับ อืม
FC อันนี้เป็นรถของญาติพี่น้องน้าหนุ่ยล่ะครับ ไปหาหน่อไม้ แต่น้าหนุ่ยนี้ไม่ได้ขับเองครับ มีเพื่อนอีกคนหนึ่งขับนะครับ ทะเบียนรถก็ผอพึ่งนะครับ FC ผอพึ่งผอพึ่ง3852 3852 ตัดเล่นนะครับ FC ขอให้มีโชคใหญ่ครับเมื่อนี้ครับ FC เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ